วันนี้ ยี่สิบเก้า มีนา สองห้าห้าห้า มาปล่อยปลาที่ริมสะพานพระร่วง แม่น้ำยมอีกแล้วค่ะ ตอนนี้แห้งแล้งมาก ดูจากทรายที่อยู่ อยู่ตรงนี้ก็ตื้นเขินลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปล่อยปลากันขอให้พ้นทุกข์พ้นภัยนะลูก ไปแล้ว นี่ไง อ่า กลับมาขอบคุณอีกแล้ว ปลานี้เวลาเขาได้ชีวิตเขาคืนนี่ เขาแฮปปี้ดีใจ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่เห็นตัวปลาได้ชัดเพราะว่า อ้าว <laughs> มากระโดดอยู่ใกล้ๆ นี่ ไม่ยอมไปไหนกันอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวสักพักก็ไป